ครับ สบายดีครับ สวัสดี FC และผู้ติดตามเด้อครับ มาเปิดคลิปอยู่ทุ่งทานตะวันครับ ทุ่งทานตะวันปทุมธานีนะครับลาดหลุมแก้ว สวยงามครับ โอ้ดูพี่น้อง กำลังบานเลยครับ สวยงามมากเลย ไป เข้าไปชมกัน ดูครับ โอ้ ครับ สบายดีครับ มาครับพามา ดูทุ่งทานตะวันนะครับลาดหลุมแก้วครับ จังหวัดปทุมธานี สวยสดงดงามครับ กำลังบานสะพรั่ง รับลมหนาวนะครับ โต้ลมหนาวกันนะครับ กวงใหญ่ไพศาลพี่น้อง สถานที่โอ้เยอะใหญ่ออกพร้อมกันเลยครับ ออกดอกเนี่ย บานสะพรั่ง สวยสดงดงาม
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน เข้าเยี่ยมชมงานทานตะวันบานสะพรั่งทั่วระแหง โดยในปีนี้นะคะ เราจัดเป็นครั้งที่ 5 ท่านสามารถเยี่ยมชมทุ่งทานตะวันบนพื้นที่ปลูกป่า5
พี่น้องมา
พบกับแปลงดอกไม้
เบิ่งความสดความงาม
โดยในปีนี้นะคะ
นะครับ
เราเปิดศูนย์วิชาการเกษตร ให้นักท่องเที่ยวทุกท่าน เข้าเยี่ยมชมฐานการเรียนรู้ด้านการเกษตร การจัดแสดงพืชผักนานาชนิด และมีกิจกรรมรับต้นกล้าผัก และไม้ประดับนานาชนิดฟรีด้วยนะคะ ดีต้อนท่องเที่ยวทุกท่าน เข้าเยี่ยมชมงานทานตะวันบานสะพรั่งทั่วระแหงครั้งที่ 5 ซึ่งจัดโดยบริษัทซีพีแรมจำกัด โดยการจัดงาน
สุดลูกหูลูกตาเลยครับพี่น้อง
ที่มาเพื่อส่งเสริมแหล่ง
สวยสดงดงาม
ชุมชน เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้า และกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชุมชนโดยรอบบริษัท โดยนักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเลือกชมชิมช็อปสินค้าชุมชนได้ ที่บริเวณเต็นท์ทางด้านล่างค่ะ และหากนักท่องเที่ยวท่านใด
โอ้มาเลยครับ
ท่องเที่ยวบริเวณใกล้เคียงกับ
สวยงามมากเลยครับ
ท่านสามารถมาสแกน
เชิญพ่อแม่พี่น้องเด้อเพื่อนๆมาเลยครับ
QR บอร์ดประชาสัมพันธ์
ตรงนี้ครับ
ตรงบริเวณทางเข้างาน
ทุ่งทานตะวันนะครับ
ความร่วมมือ
ปทุมธานีบานกำลังบานสะพรั่งนะครับ สวยงามทีเดียวครับ เชิญนะครับ